ก่อนมาเกิด เราทุกคนต่างเลือกมาแล้วที่จะมาใช้ชีวิตแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเราตายลง เราจะมีโอกาสได้เลือกอีกครั้ง โดยจะเน้นที่ความต้องการของจิตวิญญาณตัวเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง ในครั้งนี้ผมมีหนังสือหายากเล่มหนึ่งนะครับ จะมาเล่าให้ฟัง เล่มนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อ มันคือเรื่องของวิญญาณครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Proud Spirit หรือชื่อภาษาไทยใช้คำว่า วิญญาณทระนง เป็นของสำนักพิมพ์มติชนนะครับ ผู้เขียนคือโรสแมรี่ อัลเทีย เล่มนี้นะครับ อยากจะนำเสนอสารที่ได้รับมาจากจิตวิญญาณทั้งหลาย เรามาว่ากันเป็นข้อๆ ดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง หนังสือเกี่ยวกับอะไร โรสแมรี่ อัลเทียนะครับ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งชาวอังกฤษที่ผ่านการหย่าร้าง จากนั้นเธอก็มักมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องชีวิตคู่ เหตุที่เกิดหนังสือเล่มนี้ เพราะอาชีพของเธอที่พิเศษกว่าคนอื่น นั่นคือการเป็นร่างทรง คำว่าร่างทรงเนี่ยเป็นไปตามที่ผู้แปลเขาแปลมานะครับ ส่วนภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า medium ดังนั้นคำว่าผู้แปลสารดูน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ โรสแมรี่ อัลเทียมีวิญญาณผู้พิทักษ์ที่เป็นทั้งครู ผู้ให้คำปรึกษา แนะนำ เป็นชายชาวอินเดียนแดงร่างใหญ่ชื่อว่าเกรย์ อีเกิล เมื่อเธอต้องการคำตอบ ความช่วยเหลือ หรือคำยืนยันบางอย่างจากเกรย์ อีเกิล ส่วนใหญ่เธอก็จะได้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้ง หากบทเรียนนั้นจำเป็นที่เธอจะต้องเป็นผู้หาคำตอบเอง การทำงานของโรสแมรี่เป็นการให้ความช่วยเหลือแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย เธอมีรายได้จากการเขียนหนังสือ การไปบรรยายตามที่ต่างๆ ไปออกรายการทีวี รวมทั้งเดินทางไปบรรยายทั่วโลกอีกด้วย ความสามารถคร่าวๆของเธอมีดังนี้ครับ โรสแมรี่สามารถมองเห็น ได้ยิน รับรู้การสัมผัสจากวิญญาณ ผู้ต้องการสื่อสารกับคนในครอบครัว ทว่าเธอไม่สามารถมองเห็นกรรมของใครได้ หรือสามารถมองเห็นอดีตชาติของผู้ที่มาปรึกษาได้ เธอสามารถใช้ร่างกายเหมือนเป็นทางผ่านเพื่อสื่อสารออกมาโดยตรง เธอสามารถบำบัดอาการผิดปกติด้วยการวางมือให้แก่ผู้เจ็บป่วย ในบางครั้งก็หายขาด บางครั้งก็ทำได้เพียงบรรเทาอาการเป็นครั้งๆไป นอกจากนี้เธอยังสามารถถอดจิตไปยังสถานที่ต่างๆ กระทั่งไปบนสวรรค์ก็ได้ เธอยังสามารถพาผู้บำบัดถอดจิตไปกับเธอได้อีกด้วย ข้อที่สองนะครับ ว่าด้วยแก่นของหนังสือเล่มนี้ ความจริงแล้วเนื้อหาในเล่มนี้นะครับ เป็นภาคต่อของคลิปที่ผมเคยเล่าไว้ ชื่อหนังสือชื่อว่า The Eagle and the Rose นะครับ แต่ในเล่มนี้เนี่ย เธอจะเล่าเรื่องประสบการณ์แปลกใหม่ในการสื่อสารจากผู้เสียชีวิต หรือจากโลกวิญญาณเป็นหลัก โดยที่มีเรื่องส่วนตัวของเธอเป็นเรื่องรอง เล่มนี้จึงต่างออกไปอย่างชัดเจน ในเล่มก่อนนะครับ เธอใช้เรื่องส่วนตัวมาเล่าแบบเต็มๆมากๆ แต่ในเล่มนี้นะครับ เป็นเรื่องของการมอง การให้บทเรียนต่างๆ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ทำให้เนื้อหาในเล่มนี้มุ่งตรงไปที่เรื่องของบทเรียนทางจิตวิญญาณนะครับ ข้อที่สาม เรื่องส่วนตัวของโรสแมรี่ โรสแมรี่นะครับ มีประสบการณ์เลวร้ายต่อเนื่องตั้งแต่วัยเด็ก นั่นคือ แม่ที่ไม่เอาใจใส่มากพอ แม่ที่คอยจ้องจับผิด เปรียบเทียบการเติบโตช้าของเธอ และทำให้เธอรู้สึกด้อยค่า และคนที่ทำให้เรื่องทั้งหลายเลวร้ายลงไปอีก และกลายเป็นสิ่งฝังใจนั่นคือ พ่อที่มักจะโมโหโกรธาเธอมากกว่าลูกคนอื่นๆอยู่เสมอ เธอจึงมักถูกเฆี่ยนตี กลด่า ทำร้ายร่างกายและจิตใจอยู่ตลอดเวลา ในหนังสือนะครับ ดูเหมือนเธอพยายามที่จะทำความเข้าใจบุพการีทั้งสอง แต่ลึกๆ เธอจะบอกอย่างไม่ต้องสงสัยว่า ความเจ็บปวด ความทุกข์ในชีวิตของเธอ เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ทั้งคู่ปฏิบัติต่อเธอในวัยเด็ก บาดแผลนั้นน่าจะส่งผลให้ตัวโรสแมรี่เผชิญกับคนรักหลายคน ที่ตอนแรกดูเหมือนจะดี แต่ต่อมากลายเป็นคนที่ไม่ทั้งรับผิดชอบ ติดสุราเรื้อรัง และทำให้เธอต้องทนทุกข์อยู่บ่อยครั้ง แม้กระทั่งในตอนที่เธอกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงแล้ว และบำบัดผู้อื่นแล้วก็ตาม ต่อไปเราจะมาเล่าถึงข่าวสารบางอย่างจากโลกหลังความตายนะครับ ข้อที่สี่ ข่าวสารจากฟากนู้น ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ คนที่รักคุณ เทพพยดา เหล่าผู้นำทางจะคอยดูแล ช่วยเหลือ และนำทางคุณอยู่เสมอ พวกเขาคอยดูแลให้คุณปลอดภัย ให้ความช่วยเหลือที่คุณต้องการ เพื่อให้การเรียนรู้บทเรียนทำได้อย่างเต็มที่ คำถามทุกคำถามจะได้รับคำตอบ ไม่ว่ามันจะยากสักแค่ไหน มันจะพาคุณไปหาคำตอบเสมอ แต่ชีวิตของคุณนั้นไม่ได้ถูกลิขิตไว้โดยใครหรือโดยอะไร มันเป็นเพียงการแนะนำ การให้ตัวเลือก เพื่อให้คุณใช้พลังที่มากที่สุดในการลงมือทำสิ่งต่างๆ นั่นคือพลังในการเลือก หรือเจตจำนงอิสระที่เรียกว่า Free Will นั่นเอง การเรียนรู้ไม่ได้หมายถึงการมีความสุขตลอดกาลหรอกนะครับ เพราะทุกๆอย่างเป็นสิ่งที่จำเป็นและคุณไม่มีทางเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยปราศจากการได้รับสิ่งตรงข้ามอย่างแน่นอน ความสุขและความทุกข์นั้นจะมาด้วยกันอยู่เสมอ ข้อที่ห้า คุณต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย การอธิษฐานขอพรจากสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นสามารถทำได้ แต่วิญญาณไม่ได้มีพลังหรือมีหน้าที่ในการดลบันดาลสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับมนุษย์โดยหมดจด สิ่งสำคัญก็คือ มนุษย์ต้องพยายามทำเรื่องทุกอย่างด้วยตัวเอง และพลังทั้งหลายที่ว่านี้มีพร้อมแล้วอยู่ในตัวของทุกคน สิ่งที่วิญญาณจะทำก็คือ ร่วมมือกันเพื่อเปิดโอกาสที่หลากหลาย โดยให้คุณเองเป็นคนลงมือเลือกทำมากกว่า อีกทั้งการร่ำร้อง คร่ำครวญ ถวิลหา ยึดติดผู้ที่จากไปแล้วอย่างมากมาย อย่างยาวนานนั้น ในระยะยาวไม่เป็นผลดีแก่มนุษย์หรือดวงวิญญาณเลย เพราะแม้จะเสียชีวิตแล้ว พวกเขาก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องเดินทางอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อความสัมพันธ์จบลงแล้ว คุณควรค่อยๆทำใจ แล้วใช้ชีวิตของตัวเอง ให้ความสนใจกับผู้ที่ยังอยู่จะดีกว่านะครับ ข้อหก ว่าด้วยเรื่องของกฎแห่งจักรวาล กฎเป็นสิ่งจำเป็นในการดูแลสังคม แต่กฎของศาสนาใดๆก็ตาม มีรากฐานมาจากความหวาดกลัว การลงโทษ ล้วนเป็นกฎที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง มิใช่กฎแห่งจักรวาล คุณควรหมั่นตั้งคำถาม ปฏิบัติด้วยตัวเองและใช้ปัญญาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ ด้วยใจอันใสกระจ่าง โดยใช้ความรักและความเมตตาเป็นเครื่องนำทางอยู่เสมอ อีกอย่าง การสร้างสถานที่ใดๆ หรือพิธีกรรมทางศาสนาอันใหญ่โต การสร้างรูปเคารพ เพื่อช่วยให้มนุษย์มีความสงบทางจิตใจเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่ให้คุณพึงระลึกไว้ว่า พลังแห่งพระเจ้าอยู่ในตัวของทุกคนอยู่แล้ว และจักรวาลไม่เคยหันหลังให้แก่ผู้ใด แม้คนคนนั้นจะมีบาปสักเพียงใดก็ตาม ข้อที่เจ็ด เกิดอะไรขึ้นเมื่อเราตาย ก่อนมาเกิด เราทุกคนต่างเลือกมาแล้วที่จะมาใช้ชีวิตแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเราตายลง เราจะมีโอกาสได้เลือกอีกครั้ง โดยจะเน้นที่ความต้องการของจิตวิญญาณตัวเรา การเรียนรู้ การเติบโตคือเหตุผลของการเดินทาง เมื่อเรากลับสู่แสงสว่าง เราอาจเลือกที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่สักระยะ ซึ่งส่วนมากก็จะทำเช่นนั้น หยุดนิ่งเพื่อทบทวนความรู้เกี่ยวกับตัวเองให้มากขึ้น จากนั้นคนบางคนอาจเลือกที่จะกลับมาบนโลกใบนี้ หรือเลือกที่จะไปอยู่ในจักรวาลอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกัน บทส่งท้ายนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าผมได้รับรู้ข่าวสารพลังงานดีๆจำนวนมากจากผู้ที่เป็นวิญญาณมากกว่าเรื่องของโรสแมรี่ อย่างที่บอกไว้ในรีวิวเล่มอื่นๆนะครับ จะบอกอีกครั้งว่าความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นหนทางเยียวยาที่ดีที่สุดเพื่อกลับไปเริ่มต้นใหม่ ด้วยภูมิปัญญาที่มากกว่าเดิม แต่ที่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าอยากจะรีบๆตายไปหรอกนะครับ การฆ่าตัวตายจะให้ผลร้ายอย่างมาก เนื่องจากจะสร้างจิตอันเศร้าหมองทั้งแก่ตนเองและคนที่รักคุณ จึงไม่ควรทำด้วยประการทั้งปวง ในขณะที่ระหว่างอ่านเรื่องส่วนตัวของโรสแมรี่ ทั้งวัยเด็กและสารพัดสามีที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวด กลับทำให้ผมรู้สึกสะเทือนใจ น่าจะเป็นเพราะทำให้เข้าใจได้อย่างชัดเจนเลยว่า การทำสิ่งใดๆต่อเด็กๆ นั่นคือการฝังเมล็ดพันธุ์ที่มันจะผลิดอกออกผลอย่างแน่นอนในชีวิตของเขา นั่นหมายถึงอาจจะเป็นตลอดชีวิตของเด็กคนนั้นเลยก็ได้ อยากจะบอกว่าหากคุณรักเขานะครับ และปรารถนาดีอย่างแท้จริง อย่ายัดเยียดอะไรที่เกินพอดีให้กับลูกๆ อย่าหลงลืมว่าบทเรียนความท้าทายในชีวิตตอนนี้ มันคือการสะสมความรู้เพื่อการเยียวยาผู้คน เยียวยาโลกด้วยความรักความเข้าใจ และเยียวยาตัวคุณเอง เมื่อผ่านไปได้คุณจะพร้อมก้าวออกไป เป็นผู้นำ เป็นผู้ตาม เป็นสัญลักษณ์ คุณจะเป็นอะไรก็ได้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความดีงามบนโลกใบนี้ อย่างที่บอกนะครับ จงศรัทธาและรับรู้ไว้ว่า จักรวาล พระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานที่เหนือกว่า ไม่เคยส่งอะไรไปให้คุณในชีวิตเลย นอกจากทูตสวรรค์ เพื่อการเรียนรู้เพื่อการเติบโตของคุณเอง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ดี หรือเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาของคุณ พวกเขาล้วนทำหน้าที่ของเขา และเป็นตัวคุณเองที่จะทำหน้าที่ของคุณ ในการหาบทเรียนจากของขวัญที่พวกเขาให้มา ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกด subscribe นะครับ สวัสดีครับ